ไม่กล้าว่ากันเสียหายว่าชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่บางท้ายหนูไม่อายผู้หญิงหนูพูดจริงๆแต่ผู้หญิงและเฉยๆหรือการทุกทีว่าตัวเบลนี้ว้ายฉันเป็นกระเทย ตายแต่หายหมดเลยไม่เคยอย่างกระเทยพวกฉันนะว้ายตายแล้วกระเป๋าซื้อมาต้องแพง ชิบหายหยิบของใครมาก็ไม่รู้ อะไรกันคะขอเสียงหน่อยเลย อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่บางท้ายหนูไม่อายผู้หญิงหนูพูดจริงๆแต่ผู้หญิงและเฉยๆหรือการถูกทีว่าตัวแบบนี้ว้ายมันเป็นกระเทยตายตายแต่หายหมดเลยไม่เคยกระเทยพวกหนูยัง หนุ่มๆผิวเนียน หนูเปลี่ยนแนวบอกเลย หนูยังแจ๋ว เวอร์จิน ขอเสียงหน่อยสิ หนุ่มๆผิวเนียนมาหนูเปลี่ยนแนวบอกเลยหนูยังแจ๋ว เวอร์จิน ไม่มีอะไร แต่หนูก็ไม่ได้เป็นลิง น่ะไม่เก่งไม่กิ่งกุ้งกิ่ม ถ้าใครอยากร้องเชิญมาเร็วๆหนูติดป้ายเชลชวนชิม
โอ้โหและท่าอ่ะ โอ้โห
อะไรกันยะแกนะแกมานั่งดูลิเกเนี่ย วันนี้หนูนะเปลี่ยนลุคใครอยากลองมาเลยนะคะ ตายแล้ว บอกไว้ให้ หนูนี่คะคู่แข่งกับพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะใครรู้ไหมเนี่ยแหละพุ่มพันดันพวงค่ะ นี่ตายแล้ว เล่นแล้วก็เขินตัวเองเนาะ
โอ้โหนี่เขินแล้วใช่ไหม
ดิฉันนะคะนางสาว เดือนค่ะ
ฉากนี้พบกับนางเอกเสียงดีมัดสีลูกท่าเรือรับบทบาทเป็นพี่สาวของเจ้าเดือน
ค่ะ